สวัสดีครับ
อยู่กับ โอ้การ์เด้นอยู่กับน้องซันนี่เจ้าเดิม หน้ามืดตามัว ใครจะเป็นลมถือยาดม หงไทยมาด้วย
ไงยาดม
<laughs> ไอ้เขียวๆแล้วไม่ใช่ไง
ยาดม
<laughs> ว้าวต้นสีชมพูนี่ ผมเห็นต้นนี้แล้วแบบอยากได้มาก มันคือต้นมังกรใช่ไหม มันดูอลังการงานสร้างมากเลย
ไหน
นี่ไงสวนเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยที่มันเป็นม้วนๆขึ้นไปอ่ะตอนนี้พี่อยากได้อ่ะ
สวน มันม้วน โอ้ยอยากได้เหมือนกันทำไมต้นเขาใหญ่จังเลย
นั่นสิ
อู้
อู้
อะไรตรงกลางอ่ะหนูไม่เคยเห็นเลยเพราะว่า
อุ้ย
อืม
ว้าว
อืมในรอบหนึ่งเดือนอันนี้ก็คือในรอบหนึ่งเดือนหนู
เรามาแอบส่องอุ้ยทำไมพี่ตกลงข้างล่างอ่ะ ว้าว เหมือนพี่ได้อะไรติ๊งๆด้วย
เบอร์รี่มันเป็นพุ่มไม่ใช่เหรอทำไมเขาทำทำไมเขาทำเหมือนต้นมะเขือเทศอ่ะ
พี่อยากปีนขึ้นไปอ่ะ
แล้วตรงกลางมันทำยังไงอ่ะพี่พัด
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันจะเอาเธอมาเป็นที่ปรึกษากลายเป็นเธอมาปรึกษาฉัน <laughs> เออ เอา เอาเอา
น่าจะต้องถามพี่มิก
อือฮึ
พี่พัดอยากพี่พัดอยากดูสวนรกๆของหนูไหม
เอา เดี๋ยวฉันไปดูนะ แต่ว่าฉันขอปีนขึ้นปีนป่ายขึ้นมา บนนี้ก่อน
อ๋อต้องรอหนูจะเปลี่ยนสวนเป็นสวนรกๆอีกอันหนึ่งอ่ะ
อืม ทำไมส่วนนี้ยังไม่รกพอใช่ไหม
ยังไม่รกพออันนี้หนูจัดสุดแล้วตอนแรกไม่มีที่ให้ยืนเลยพี่พัด
เหรอ แล้วมันเยอะขนาดนั้นหนูเก็บทันเหรอ
อืมหนูหนูไม่เก็บอ่ะหนูดองไว้
อือหือ แล้วเขาจะเรียกปลูกสวนยังไงเนี่ย เธอไม่เก็บเกี่ยวผลผลิตเลย
<laughs>
อืม อ่า ว้าว ว้าว นี่ยังกับต้นมังกรเลื้อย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 ฉันคือแจ็คผู้ผู้น่ารัก ไม่ได้
พี่พัด
อืม อึบอึบอึบ
หนูมีสัตว์เลี้ยงด้วย
มีตัวอะไรบ้างอ่ะ
สัตว์เลี้ยงตั้งแต่ชาติไดโนเสาร์แล้ว
อือฮึไดโนเสาร์พี่ก็มีพี่มียันหุ่นยนต์ต้นไม้อ่ะ โอ้
หนูมีตัวอะไรบ้าง
โอ้ อุ้ยอลังการงานสร้างซันนี่พี่อยู่ข้างบน
พี่พัดหนูมีหนูมีไข่ซัมเมอร์
หนูอยู่สวนใกล้ๆพี่ใช่ไหม
พี่พัดหนูมีไข่ซัมเมอร์ด้วย
ที่มันมีแท่งสีน้ำเงินวิบวับวิบวับนั่นใช่ไหมอ่ะ
ไหน ค่ะ
พี่อยู่ข้างบนนี่เห็นไหม พี่อยู่บนต้นไม้ พี่กำลังจะมาซุกซนแถวนี้
ทำไม
อืมหืมหืมหืม อืมฮึว้าว มันเลื้อย
ทำไมสวนพี่พัดรกจังเลยอ่ะ
นั่นสิรกเหมือนชีวิตเนี่ยแหละไม่ได้จัดระเบียบอะไรเลย ปล่อยไปตามยถากรรม
โอ้พี่พัดได้ต้นถั่วสีทอง
ใช่
หนูยังไม่มีต้นอะไรสีทองเลย
ฉันก็ ฉันก็อยากจะโม้อยากจะคุยอะนะ แต่ว่าวันนั้นฉันอัปเดตทันอะอัปเดตทันนะฮะน้อง
หนูไม่ได้เข้าอัปเดตเพราะหนูไม่ค่อยชอบแมปปลูกสวนหนูเบื่อแล้ว
ๆอืม
ก็เลยจะไปเล่นแมปอื่น
อุ๊ย
ว้าย
ฉันจะต้องขึ้นถึงจุดสุดยอด อย่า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 ล่วงลูก นิ้วนิ้ว ถ้าแกล่วงนะ ฉันจะกัดให้บวมเลย
อ้าวหนูร่วง
โอ้โอ้โอ้
หนูร่วงโอ้ no
ไม่นะ แกเตรียมบวมได้เลยไอ้เจ้านิ้วโป้งอ่ะ
หนูอยู่สวนพี่พัดแล้วหนูแหลก
พี่อยากเดินไปทางโน้นอ่ะ พี่ต้องมาเดินใหม่ซันนี่ไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม ไปเป้าไปเป้า
หนูอยู่ด้านบน
หนูขึ้นไปแล้วเหรอ
หนูอยู่สวนพี่พัดอะ
เอาเหรอ พี่กำลังจะไปดูซิว่ามันไปยังไงต่อได้ไหม
หนูอยากไปต้นมังกรลุ้นม้วนๆอันนั้นน่ะ
นี่มาเร็วมาเร็ว นี่ไงพี่กำลังปีนอยู่เนี่ย พี่กำลังใช้ความพยายามรอบที่สอง
บ้านเขามีตัวอะไรไม่รู้บ้านเขามีตัวกรีนบีนด้วยอ่ะ
ขอโทษ ใช่ เขาเขาน่าจะเล่นแบบว่า เขาน่าจะเล่นด้วยความชื่นชอบ แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับแมปปลูกสวน
โอ้
เขาน่าจะใช้เวลาชีวิต บ่มเพาะไปอีกสักพักใหญ่ อุ้ยใครแอดมาเนาะ โอเค แอดแล้ว รับแล้ว ขอบคุณ เจ้าของสวนแน่เลย
รับแล้วครับ
จีจี้
No
จีจี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ พี่พาไปรับใครก็ไม่รู้ลบเพื่อนให้หมดเลย เขาขโมยไปล็อกหนูว้า ล่วงมาอีกแล้ว จีจี้ช่วยแบก
นะคะขโมยเบลรถหนู
ใช่ซันนี่ช่วยแบกคอพี่ขึ้นไปหน่อยได้ไหม <laughs> พี่พี่เริ่มจะท้อแท้กับการกระโดดแล้วเนี่ย
โอ้โห ทำไมมันสูงจังเลย
เนี่ยพี่อยากอยากอยากไปตรงที่ม้วนๆไปไปม้วนๆนะเมื่อกี้พี่หลงทางดันขึ้นไปบนยอดเฉยเลย
ปึ๊บ
ตอนนี้มาติดหล่ม โอ้ยมาติดเถาวัลย์ติดความรกติดป่าติดอือฮึ
อุ้ยพี่แพท หนูขึ้นมาได้แล้วหนูขึ้นมาบนยอดได้
อะ ทำไมเธอขึ้นไปไวจังอะ
ขึ้น
โอ้ยมันติดอ่ะแล้วเมื่อกี้ฉันขึ้นทางไหนเนี่ยลืมเฉยเลย
หนูซุกซนหนูซุกซน
ขอไปด้วยขอไปด้วยฮะโอ้ยเมื่อกี้ฉันขึ้นทางไหนเนี่ย
พี่พัดหนูขึ้นยอดสูงๆได้แล้ว
ยอดข้างบนเหรอเดี๋ยวพี่ตามขึ้นไปนะ
เอ๊ะแต่ว่าหนูมาผิดทางนี่หว่า
ใช่เมื่อกี้พี่ก็ไปผิดทางแล้วพี่จะกระโดดลงมาแต่ก็ดันกระโดดไม่ตรงงงงี่เง่ามากเลย
พี่พัดหนูกระโดดตรงหนูกระโดดได้
เหรอหนูลงมาไอ้นี่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
พี่พัดตอนนี้หนูอยู่ตรงปลายตรงที่มันมีดิสโก้อยู่
เหรอ
ว้าวเห็นหนูไหม
ยังอ่ะ เดี๋ยวพี่ตามขึ้นไปนะว้าวมันเป็นม้วนๆพาร์ทอย่าล่วงนะ
ย่า
อย่าเสียเวลาชีวิตอีกรอบนะ โอ้โอยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้พี่พัดแผลหนูเริ่มดีขึ้นแล้ว
แผลเมื่อวานเหรออ่าฮะหายไวก็ดีละ
อือฮึ เมื่อวานหนูเผลอเอานิ้วที่มันเป็นแผลอ่ะแล้วหนังมัน
ฉัน
งอกแต่ว่ามันยังไม่ได้ติดอ่ะแล้วคือหนูเอานิ้วไปถูแล้วหนังมันหลุดแล้วมันเจ็บมากๆอ้ายหนูตก
อืมหนูพยายามหาอะไรมาทานะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแผลเป็นหนูตกไปไหนอ่ะตกแมปเหรอ อ๋อ
ใช่
สมน้ำหน้าเธอต้องเริ่มมาตามหลังฉันมาอ้ายฉันเดินผิดทางอีกแล้วมันนี่มันมีทางแยกตรงไหนล่ะไอ้อืม อยากด่าตัวเองอยากโดดแต่ก็ไม่กล้าโดดปอดแหกมากเลยอ่ะขอลงดีกว่า กระดึบกระดึบ ซันนี่พี่จะรอเธอแล้วกันนะ
<laughs> พี่พัดจะเห็นพี่
เออใช่ <laughs> พี่ พี่
ทำไมมันซับซ้อนจังเลยอ่ะ
อืม เอองั้นต่อไปคนดูเป็นพยานนะผมจะด่าตัวเองให้น้อยลงขนาดคนที่เล่นทุกวันยังตกเลย
<laughs> ฮึบ โอ้ยอ้าว
ไม่อ้า เขาไปไหนอะเพื่อน อ้า หมดกันความพยายามที่สูญเปล่ามันสูญเปล่าจริงๆอะ จะถึงอยู่แล้วอะฉันอุตส่าห์เดินไปได้แล้วอะตอนนี้เห็นไหมเมื่อกี้โอ้โห น่าจะรีบออกแมปไปทำไม ฮะ โอ้โห อุตส่าห์เดินไปได้แล้วอะ
เพื่อนบอกว่ามาลุมมาเลยสนใจ
เออ เล่นเป็น Obby เลยนะ <laughs> สนุกสนานกันเชียวอุ๊ยทำไมสวนนี้สัตว์เลี้ยงเขามีเยอะจัง
<laughs>
ทำไมสวนเขาดูโล่งๆแต่ดูมีอารยธรรมมากเลย
ส่วนเขาดูโล่งๆแต่ว่าเขามีแต่ต้นหายากอ่ะ
ใช่ เนาะเขาดูหรูดูแพงดูดีมาดูต้นอย่างเราสิ อะไรก็ไม่รู้ เก็บดองเก็บสะสม
พี่พัชเขามีต้นหายาก
โอ้ยชีวิต
แล้วเขาก็มีบ้านสวยๆด้วยเขามีเขามีหุ่นยนต์ด้วย
ใช่ เหมือนแต่ตรงข้ามกับชีวิตเราเลยเหมือนกับตู้เย็นรกๆที่มีแต่ของขึ้นรา <laughs> อืมเขารู้
หนูโดนพี่พิมพ์ขโมยแมลงปอไปแล้ว
อืม จุดๆๆตอนนี้เลยเก็บเก็บ เก็บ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  แล้วหนูได้คืนหรือยังอ่ะ
ยังไม่ได้เพราะว่าพี่พิมพ์บอกว่าจะไม่ขอคืนดีอีกตลอดไป
ยัง อืมเสียใจด้วยเอ้า ฉันไปเดินชนอะไรล้มอ่ะ
พี่พัดบ้านหนูรกแล้ว
อืม บ้านหนูรกแล้ว ต้องดีใจด้วยไหมหรือว่าต้องเสียใจเนี่ย ในบ้านหนู
หนูดีใจบ้านหนูรก
อืมบ้านหลังนี้ใช่ไหม
บ้านหลังข้างๆพี่พัดอ่ะ
มีต้นไผ่วิบวับแล้วก็มีต้น โอ้ต้นแบบนี้ไงซันนี่ ที่บ้านหลังเมื่อกี้อ่ะเธอต้องปล่อยให้มันเจริญงอกงาม เห็นไหม
มันเจริญสุดแล้ว
ไอ้ที่เราปีนป่ายเมื่อกี้ไงเธอต้องปล่อยให้มันเจริญงอกงามขึ้นไปอีก
โอ้แล้วเราจะขึ้นยังไงนี่
นั่นสิ
เอ้า เราอยากขึ้นต้นบ้านพี่พัดอะที่มันใหญ่ๆอะ
อืมลองขึ้นสิแล้วจะรู้ว่าความซับซ้อนมันมีจริง อืมของเธอก็ซับซ้อนนะเนี่ย
อุ้ยแหลกแหลก
ใช่มันแหลกๆปะ ของพี่ก็แหลกแสดงว่ามีคน
แหลกแหลก อ๋อ มันมีคนออกไง
อ๋อ พวกเธอจะเข้าเข้าออกออกกันทำไม ดูสวนนั้นสิ
ไอคนที่เราเพิ่งไปดูบ้านเขามาแล้วบอกว่า บ้านเขาสวยอ่ะ
เขา
คนนั้นน่ะ
เขาเข้ามาอีกเอ้ยเขาเชชวนพี่ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้
หนูไม่รู้เหมือนกันเขาก็เชิญหนูมาหนูปฏิเสธไปก่อน
ใช่
เฮ้ย
ว้าวบ้านหลังนี้ก็สวยนะมีต้นงอกงอกต้นงอกงอกเออไม่รู้จะเรียกอะไร
พี่พัดหนูขึ้นบ้านพี่พัดได้แล้วเกือบจะยอดสูงสุดแล้ว
ดีใจด้วย เหรอ เอ่อข้างบนมันมีอะไรยังไม่ได้เก็บอีกไหม
หึ
มันมี
ข้างบนมี
อ๋อ
มีสตรอเบอรี่
อ๋อ
พี่พัดหนูถึงยอดสูงสุดแล้วโอ๊ยแล้วทำไมมันแหลกจังเลยเอาเพื่อนหนูเข้ามานี่นะ
นั่นสิ ของพี่ก็แหลกแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์มีคนเล่น
เพื่อนหนูเข้ามา เพื่อนหนูสวนโลกกว่าสวนหนูอีกอะ
เหรอเดี๋ยวขอไปดูให้อับอายหน่อยสิ จงขายหน้าซะดี
อยู่ตรงข้ามกับสวนพี่พัดอะ
ๆอือฮึ
พี่พัด
อืม
หนูกำลังลงไป กู้
โฟ
หนูลงมาแล้ว <laughs>
สวัสดี ว้าว
เกรซ
เกรซ สวัสดีหนูเกรซ
เจออะไรเนี่ยคุณลุง
อืมฮึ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 
คุณลุงขายอะไร
อย่าบอกนะให้ฉันมาแปลงร่างเป็นไอตัวเขียวๆอีกอะ
อ๋อคุณ
ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่เขาขายอะไรไม่รู้
เราต้องกดอันไหน
เขาให้เราซื้อของ
อืมไม่ ตอนนี้ของเหมือนจะมีเต็มบ้านฉันไม่แครอท
เกรซบ้านรกกว่าหนูอีก
ใช
เขาจะรวยกว่าหนูด้วยซ้ำไป
่ ฉันจะ get home ไอ้ต้นซันนี่พี่จะยกเลิก
จะไปเก็บของในบ้าน
พี่จะยกเลิกไอ้นี่ยังไง
หึ
อ้าว นี่ไม่ใช่สวนฉันเหรอ พี่จะยกเลิก ก็สวนฉันเนี่ย ทำไมเก็บไม่ได้ พี่จะยกเลิกไอ้รูปหัวใจอ่ะ พี่จะขายมันแล้วไอ้ต้นข้างหน้าเนี่ย พี่ลืมแล้วอ่ะ
อันไหน
นี่ไง พี่ดันตั้งรูปหัวใจแล้วพี่ก็เก็บไม่ได้อ่ะ
พี่พัดก็กดรูปหัวใจ
ที่ไหน
พี่พัดถือหัวใจอ่ะ
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่พัดถือพี่พัดถือหัวใจถือหัวใจ
ถือหัวใจที่เป็นรูป อันนี้เหรอ
ที่มันเป็นกุญแจหัวใจอ่ะไม่ใช่กุญแจ
ไม่ใช่ เออฉันหยิบอะไรออกมาเนี่ย แล้วทำไมมันกลับไปไม่ได้อ่ะ
อันนี้ อันนี้
โวยวายไว้ก่อน เก็บ อันไหน รูป อ๋อ รูปหัวใจแบบนี้ มันอยู่ในกระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวนะ รูปเครื่องมือ ใช่อันนี้ไหม ไม่ใช่
พี่พัดถืออะไรมา
ถือมั่วซั่วมากเลย อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ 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 อันนี้
พี่พัดถือว่าวทำไม
อันนี้ ซันนี่ดูให้หน่อยสิ พี่ดูไม่ออกอ่ะ มองไม่เห็น
ดูดูอยู่
ไม่มีอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่ข้างล่างอีกอัน อันนี้อ่ะ อ่ะ อันนี้แน่เลย
นี่
แล้วทำไงต่อ
แล้วจะไปก็เอ้ยพี่พัดก็กดไปอันที่ พี่พัดอยาก
อ๋อ
ติดล็อก
ได้แล้ว แล้วก็อีกอันนึง หัวใจดิสโก้ โอเค ขายทิ้ง อ๋อ ของเต็ม
หนูจะไปเก็บของในบ้าน
พี่ขายหมดเลยแล้วกัน
พี่แพทหนูได้ตัวอะไรมาไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่
อู้มีคนกด มีคนกดหัวใจให้ฟาร์มหนูด้วย
พี่ขายให้หมดเลยนะ yes
พี่แพทหนูมีตัวอะไรไม่รู้ด้วย
ตัวอะไรไม่รู้ เอา หนู reset ตัวเหรอ
มันมีเสียงด้วยอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
พี่แพทลองฟังเสียงมันสิมันมีเสียง
มันคือต้นไม้มีเสียงหรือว่าต้นไม้มีชีวิตเหรอ ใช่ไหม
น่าจะ
มันเป็นเหมือนรากอะไรสักอย่าง ไม่ทำไมไอตัวดิสโก้นี่นั่นดิดูน่ากลัวเนาะเหมือนต้นไม้กินคนอะ
น่ากลัว อะไรมาเหรอเพื่อน อืมไม่มีของดีมา
เออเก็บได้สักที เตอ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  เร็ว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  เย่ เอาเราเราจะเก็บไปขายขาย
พี่แพทหนูชอบต้นมะม่วงแบบเนี้ยเด็ดง่ายดีไม่ต้องปีนขึ้นไป
ต้นมะม่วงแบบไหน
มาดูสิ ต้นมะม่วงแบบเนี้ยเก็บง่ายมากมากสะดวกต่อชีวิตสุด
อ๋อ โอ้ใช่ ต้นมันใหญ่ เป็นต้นมะม่วงที่
ๆต้นมันไม่ได้ใหญ่เลยพี่พัดมาดูสิ
ไม่มันเหมือนกับใบมันใหญ่ใช่ไหมที่หนูปีนขึ้นไปเมื่อกี้ต้นสีเหลืองอะนะ
พี่พัดมานี่ นี่ต้นมะม่วงแบบนี้เก็บง่าย เป็นมิตร
อืมก็ใช่ไง
เก็บง่ายไม่ต้องกระโดดขึ้นไปเลย
ใบมันใหญ่ ต้นมันใหญ่ อืมฉันจะจะเก็บอย่างเดียวเลย
ต้นไม่ใหญ่ พี่พัดผลมัน
อืม เมื่อกี้พี่ขายได้ตั้งเยอะน่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่า
พี่พัดหนูมีแบบหนึ่งอู้มันจะขโมยตังค์เอามาขโมยตังค์หนูไปเร็ว
อ้าวเหรอ โอ้ยอย่างนี้มันก็จะเดี๋ยวมันก็ต้องไปบ้านพี่อะดิ ของเพื่อนเกสใช่ไหม
พี่พัดหนูมีแบบหนึ่งแนะนำนะแบบมันชื่อว่าปลูกสวนดอกไม้
อันนี้เขาเอาให้พี่อะโอเคคืออะไรอะ พี่ต้องทำอะไรอะ
พี่พัดต้องแลกของกับเขา
เขาอยากได้อะไรอะ
หนูไม่รู้
ไม่หอยทากฉันไม่ให้ เธออยากได้อะไรอยากได้สัตว์เลี้ยงเหรออยากได้สัตว์เลี้ยงก็เอา
สวน ดอกไม้
อืม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันแมปหน้านะ ส่วนเพื่อนเกตเขาอยากได้อะไรเอ่ย พี่ไม่รู้จะเอาอะไรให้อ่ะ
เหมือนมันจะไม่มีแล้วอ่ะ
เอา easy ไปก่อนแล้วกัน yes
บ๊ายบาย
bye bye เดี๋ยวมาเจอกันแมปหน้านะ อ้าวเขาจะ add เขาจะเพิ่มอะไรอ่ะ เอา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 
เจอกันแบบหน้าครับ
เจอกันแมปหน้าครับ
เจอกันแบบหน้าครับ
เจอกันแมปหน้าครับ ฝากติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
ติดตาม bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ยูฮู เดี๋ยวเจอกัน